คุณอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะความสุขอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คิดว่าการลงทุนของคุณอาจจะต้องพักเบรกตัวเองไว้ก่อนคุณก็จะมีเพื่อนฝูงและสังคมที่คอย support คุณมีตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินก็จะทำให้คุณมีความคล่องตัวทางด้านการเงินเป็นอย่างดีก็จะทำให้คุณพูดอะไรก็ได้เงินทำอะไรก็ได้เงินเจรจาทุกครั้งได้เงินทุกครั้งก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้เคลื่อนย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนตุลานี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับในการเช็คดวงหรือการตรวจดวงเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างละเอียดการที่เราจะทราบเวลาเกิดนะครับเราจะคำนวณในเรื่องของลัคนาราศีและถ้าเราทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราจะสามารถเช็คดวงและตรวจดวงของเราได้แบบละเอียดดวงนั้นจะเป็นดวงในจุดเกิดของเราแบบละเอียดว่าในช่วงที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในแต่ละเดือนนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นไปในรูปแบบอย่างไรบ้างนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นคลิปเรือนเจ้าภาพของเดือนตุลาคมนะครับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลมีดาวพระศุกร์เป็นดวงดาวประจำดวงเกิดดาวพระศุกร์เป็นดวงดาวแห่งความสุขความสำราญความสุขสบายแต่ดวงของคนเราก็อาจจะไม่ได้สุขสบายเสมอกันทุกคนเพราะดวงในจุดเกิดแต่ละคนไม่เหมือนกันเรามาดูดาวดวงแรกนั่นคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธมาจากเรือนวินาศและเรือนสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จการที่ดาวพระพุธในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่หกตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในราศีกันอยู่ในเรือนวินาศเล็งดาวพระราหูและดาวพระพุธก็มาจากเรือนสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้คุณอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะความสุขอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่หกตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งของราศีตุลนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งตัวตนหรือตนุรักษ์ในดวงเกิดของคุณและดาวพระพุธมาจากเรือนสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จอาจจะทำให้คุณนั้นยิ่งประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นและดาวพระพุธได้สถิตอยู่กับดาวพระศุกร์ด้วยดาวพระศุกร์คือดาวของตัวตนของคุณคุณอาจจะมีในเรื่องของความสุขและความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดาวพระพุธมาจากอีกตัวหนึ่งคือจากเรือนวินาศการที่ดาวพระพุธมาจากเรือนวินาศคุณก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่จะมีความสุขเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การพูดคุยการติดต่อประสานงานในเรื่องของการงานการเงินของคุณอาจจะมีในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในช่วงเวลาดังกล่าวเราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระเกตดาวพระเกตตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้สถิตอยู่ในราศีธนูในตำแหน่งของราศีธนูเขาเรียกว่าตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงสังคมช่วงเวลาดังกล่าวคุณก็จะมีเพื่อนฝูงและสังคมที่คอย support คอยแนะนำคอยชี้ทางในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดีวันที่เก้าตุลาคมปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดาวพระเกตได้ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งการเงินช่วงเวลาดังกล่าวคุณมีตัวช่วยที่ดีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินและด้วยดวงของคุณเองนั้นซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเล็งการเงินด้วยก็จะทำให้คุณมีความคล่องตัวทางด้านการเงินเป็นอย่างดีในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเราไปดูดาวอีกดวงคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระศุกร์ได้สถิตอยู่ในราศีตุลตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีการที่ดาวพระศุกร์แข็งแรงอยู่ในตำแหน่งจุดเกิดของตัวคุณเองนั้นก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของตัวคุณเองมีความขยันขันแข็งความตั้งใจมีโอกาสที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องได้และวันที่สิบหกตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระศุกร์จะย้ายในเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งของราศีพิจิกนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งการเงินก็จะทำให้คุณมีความขยันขันแข็งอยากได้เงินอยากมีเงินอยากประสบความสำเร็จมีความตั้งใจในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะหาเงินให้ได้มากที่สุดและในตำแหน่งตรงนั้นซึ่งดาวพระศุกร์มีดาวพระฤหัสบดีเล็งด้วยในเรือนการเงินก็จะทำให้คุณนั้นยิ่งประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเพิ่มมากขึ้นนี่คือดาวพระศุกร์ที่โยกย้ายเปลี่ยนราศีนะครับเราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนลาภะคือโชคลาภโชคลาภคือความสุขและความสำเร็จในด้านการลงทุนนะครับทีนี้ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอาทิตย์ได้สถิตอยู่ในราศีกันในตำแหน่งของราศีกันนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งวินาศช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้หนึ่งถึงสิบเจ็ดอาจารย์คิดว่าการลงทุนของคุณอาจจะต้องพักเบรกตัวเองไว้ก่อนเดี๋ยวหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวราภะคือโชคลาภและความสำเร็จนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลทับจุดเกิดของคุณนะครับช่วงเวลาดังกล่าวการที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่มาทับราศีเกิดของคุณคุณก็จะสามารถที่จะลงทุนและขยายกิจการเพิ่มทุนได้ช่วงเวลานี้คุณทำได้เต็มที่เลยเรามาดูดาวอีกดวงคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอังคารได้สถิตอยู่ในราศีเมถุนในตำแหน่งของราศีเมถุนนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งสุภะสุภะคือความสำเร็จการที่ดาวพระอังคารได้สถิตอยู่ในเรือนของความสำเร็จนั้นก็จะทำให้คุณมีการเงินที่ดีมากๆการเงินที่หาได้คล่องมือมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินและเดี๋ยวดาวพระอังคารจะย้ายอีกครั้งในวันที่สิบเก้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระอังคารจะย้ายในเวลา แปดนาฬิกาหกนาทีย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในตำแหน่งของราศีกรกฎนั้นเรียกว่าตำแหน่งการงานการเงินทับการงานเป็นไงคุณก็ยังประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินเป็นอย่างดีเช่นกันดาวการเงินย้ายเข้าสู่เรือนการงานงานของคุณจะทำให้คุณสร้างเม็ดเงินได้แบบเต็มที่เข้มแข็งและตัวตนของคุณไปอยู่เรือนการเงินโอ้อาจารย์มองว่าคุณสำเร็จอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นช่วงเวลาดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งที่ดาวพระพุธจะย้ายในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีสองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธจะย้ายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้าสู่ราศีพิจิกในเรือนการเงิน ช่วงเวลาดังกล่าวก็จะทำให้คุณพูดอะไรก็ได้เงิน ทำอะไรก็ได้เงิน เจรจาทุกครั้งได้เงินทุกครั้ง เจรจาครั้งใดก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆในเรื่องของการเงินนะครับ ช่วงเวลาดังกล่าวในช่วงของเดือนนี้อาจารย์มองว่าดวงของคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับ นี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลช่วงประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับการที่ดวงดาวได้โยกย้ายหรือเดินทางแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ เป็นดวงในองค์รวมไม่ได้ก่อเกิดหรือผลเสียมากน้อย หรือเกิดการเคลื่อนย้ายของดวงดาวไม่ได้ทำร้ายดวงใครดวงหนึ่งนะครับ ใครที่อยากตรวจดวงแบบละเอียดในเรื่องของการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ อาจจะต้องทักหาอาจารย์เป็นการส่วนตัวเพื่อจะตรวจดวงในเชิงลึกว่าดวงของใครเดินแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในช่องเพจ Facebook ตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับ